5 สถานที่สุดแปลก ราวกับว่ามันถูกสร้างมาจากมนุษย์ต่างดาว 1. The Devil Marble หรือลูกหินปีศาจ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ถูกขนานนามว่ามีการพบเห็น UFO มากที่สุดอีกสถานที่หนึ่ง The Devil Marble ชาวอบอริจินในท้องถิ่นจะรู้จักพวกมันกันเป็นอย่างดีในชื่อ วารูมุนกู มันเป็นกลุ่มก้อนหินแกรนิตขนาดใหญ่ ภูมิทัศน์ที่น่าประทับใจทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ไปทางตอนใต้ของเทอร์แนนครีกว่า100 กิโลเมตร ในทางตอนเหนือของประเทศออสเตรเลีย เจ้าหินยักษ์เหล่านี้จะถือเป็นสัญลักษณ์และเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียง ซึ่งได้รับการยอมรับมากที่สุดแห่งหนึ่งของดินแดนชนบทอันห่างไกลของประเทศออสเตรเลีย The Devil Marble นั้นเกิดขึ้นจากการกัดเซาะในช่วงเวลาหลายร้อยล้านปีที่ผ่านมา ลูกหินเหล่านี้ประกอบไปด้วยหินแกรนิตที่มีขนาดตั้งแต่ 50 เซนติเมตร ไปจนถึง 6 เมตรเลยทีเดียว หินบางก้อนนั้นถูกวางตามธรรมชาติ แต่ก็มีอีกหลายก้อนที่มีความสมดุลอย่างไม่เป็นธรรมชาติ วางซ้อนบนยอดกันและกัน หรือวางบนหินที่มีขนาดใหญ่กว่า ในขณะที่ก้อนอื่นๆ มีรอยแยกออกจากตรงกลาง แม้ว่าพวกมันเหมือนจะถูกวางอย่างระมัดระวัง หรือบางทีอาจถูกน้ำท่วม หรือธารน้ำแข็งมาจากที่ไกลๆ แต่จริงๆแล้วก้อนหินเหล่านี้ก่อตัวขึ้นบนพื้นโดยการกัดเซาะของหินที่มาถึงพื้นผิวจากทางด้านล่าง มีทฤษฎีที่ว่าด้วยการกำเนิดของเจ้า The Devil Marble ว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เริ่มต้นเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน เมื่อหินหลอมเหลวในบริเวณนี้ที่อยู่ใต้ดิน ที่เพิ่มสูงขึ้นจนทะลุพื้นจากด้านล่างขึ้นมา ประทุออกและตกลงเป็นชั้นแข็งลงบนพื้นโลก หลังจากนั้นไม่นาน แรงเคลื่อนของเปลือกโลกทำให้เกิดการพับของเปลือกโลกในบริเวณดังกล่าว ซึ่งทำให้หินแกรนิตแตกออกเป็นก้อนสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ การผุกร่อนโดยน้ำและลมปัดออกและทำให้มันกลายเป็นก้อนหินเรียบอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน ความแตกต่างของอุณหภูมิที่ฉับพลันระหว่างกลางวันและกลางคืน ในพื้นที่ทะเลทรายอันแห้งแล้ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของเขตพื้นที่สงวน จึงไม่ค่อยมีผู้คนเข้ามายุ่งกับพวกมัน ทำให้หินเหล่านี้ขยายตัวและหดตัวซ้ำๆ จนในที่สุดหินบางส่วนก็เกิดการแตกครึ่งหนึ่งอย่างสมบูรณ์ ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่า The Devil Marble เป็นหนึ่งในสถานที่ที่งดงามที่สุดในดินแดนอันห่างไกล คุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์พระอาทิตย์สีทองและสีแดง สร้างสีสันที่งดงามตัดกับท้องฟ้ายามเย็นสีน้ำเงินเข้ม หลายๆ ครั้งนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ มักจะสามารถถ่ายติดวัตถุแปลกประหลาดบางอย่างเอาไว้ได้ อย่างเช่นในวันที่ 23 สิงหาคม 2008 นายโรเจอร์ เปอร์เนอร์ ชายวัย 52 จากเมืองฮันเตอร์วิลล่าในนิวเซาท์เวลส์หลังจากที่เขาพยายามใช้เวลาหลายชั่วโมงในการถ่ายเซลฟี่กับเจ้านกอินทรีตัวหนึ่ง หลังจากที่เขานำรูปที่ถ่ายได้ขึ้นมาดู เขาก็ต้องพบกับความผิดปกติภายในภาพ เขาสังเกตเห็นวัตถุแปลกประหลาดสีดำทรงกลม มันลอยอยู่เหนือท้องฟ้าอย่างน่าพิศวง โรเจอร์กล่าวว่า เขาเชื่อในสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกอย่างหมดใจ เพราะเมื่อ 30 ปีก่อน เขาก็เคยเห็นอะไรแบบนี้บนท้องฟ้าที่ควีนแลนด์มาก่อน รวมถึงยังมีรายงานบันทึกประจำวันของนักท่องเที่ยวอีกหลายรายที่ระบุว่าได้เจอกับวัตถุแปลกประหลาดนี้เหนือท้องฟ้าที่ The Devil Marble อย่างเช่น รอด พีเมอร์ ชายวัย 27 ปี เขากล่าวว่าเขาได้พบเจอกับสิ่งที่ไม่สามารถระบุชนิดของมันได้บนท้องฟ้า มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระและหายไปอย่างรวดเร็ว เขายังกล่าวเพิ่มเติมอย่างหนักแน่นอีกว่า สิ่งที่เขาเจอนั้นเป็นความจริง และภรรยาของเขาที่อยู่ในเหตุการณ์เองก็ยืนยันว่าคือเรื่องจริง แต่เป็นที่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถบันทึกภาพของมันไว้ได้ทัน ถือว่า The Devil Marble เป็นทั้งสถานที่ที่สวยงาม และลึกลับมากๆอีกหนึ่งที่ในโลกของเราเลยก็ว่าได้ 2. โทเทมโพทัสมาเนีย หรือเสาโทเทมแห่งทัสมาเนีย ทัสมาเนียนั้นเป็นเกาะหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของออสเตรเลีย และตั้งอยู่ประมาณ 150 ไมล์จากทางตอนใต้ของทวีปออสเตรเลีย เกาะที่สวยงามแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี ในด้านสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ และได้รับการส่งเสริมให้เป็นเกาะแห่งแรงบันดาลใจ เนื่องจากประมาณ 45% ของเกาะนี้ประกอบไปด้วยอุทยานแห่งชาติ และป่าสงวน รวมไปถึงมรดกโลก ท่ามกลางความงามตระการตาตามธรรมชาติของรัฐทัสมาเนีย มีความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เรียกว่า The Totem Pole ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติแทสมัน มันตั้งอยู่ที่แหลมห้วยของเกาะ ซึ่งหากมองออกไปที่ขอบชายฝั่งแทสมาเนีย จะพบว่ามันมีความสูงกว่า 6 เมตร หรือประมาณ 213 ฟุต ด้วยโครงสร้างที่น่าตื่นตาตื่นใจนี้เอง ทำให้มันเป็นสถานที่ดึงดูดนักปีนเขาจากทั่วโลก จากมุมมองของทางธรณีวิทยาแล้ว เสาหินที่สูงชันส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแนวดิ่ง ซึ่งมันถูกคลื่นลมและคลื่นทะเลกัดเซาะมาเป็นเวลานาน โดยทั่วไปแล้วหินเหล่านี้มักจะแยกตัวออกจากชายฝั่ง โขดหินบนชายฝั่งนี้นั้นน่าทึ่งมาก แต่ก็ไม่ใช่ลักษณะถาวรในภูมิประเทศซะทีเดียว เช่นเดียวกับการกัดเซาะ ไม่ช้าไม่นานพวกมันก็จะพังทลายลงมาในที่สุด สิ่งที่ทำให้เสาโทเทมมีความพิเศษคือ ข้อเท็จจริงที่นักธรณีวิทยา ประเมินว่าเสาโทเทมแห่งนี้มันตั้งตระหง่าสูงอยู่ตรงนี้มานานกว่าหลายร้อยปี เมื่อพิจารณาถึงการกัดเซาะที่ฐานของเสาโทเทม ซึ่งอยู่ภายใต้การกัดเซาะของคลื่นอย่างต่อเนื่อง บางคนอาจมองว่าการที่เสาโทเทมนี้สามารถยืนนิ่งอยู่นั้นถือเป็นปาฏิหาริย์ของธรรมชาติ โดยเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง 4 เมตร หรือประมาณ 13 ฟุต โทเทมนี้น่าจะพังทลายลงเมื่อหลายร้อยปีก่อนหน้านี้มานานแล้ว แล้วเพราะเหตุใด มันยังคงตั้งตระหง่าอยู่ได้ท่ามกลางคลื่นลมและคลื่นน้ำที่รุนแรงเช่นนี้เป็นไปได้หรือไม่ว่าเสาโทเทมแห่งทัสมาเนียนี้นั้นอาจไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยธรรมชาติแต่อาจถูกสร้างขึ้นโดยสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวทำให้มันทนทานต่อการเสื่อมสลายตามธรรมชาติอย่างไรก็ตามมันก็ทำให้ความฝันของนักปีนเขาหลายคนนั้นเป็นจริงแม้ว่าเสาแห่งนี้จะเสี่ยงต่อการพังทลายลงทุกวินาทีและขึ้นชื่อว่ายากและหฤโหดต่อการปีนเป็นอย่างมากแต่ก็ไม่อาจหักห้ามผู้คนเหล่านี้ที่มีใจรักในการปีนเขานั้นถอดใจลงได้นักปีนเขาหลายคนยอมรับความท้าทายที่เสาดังกล่าวนี้นั้นนำเสนอให้กับพวกเขาในการพิชิตความงามอันเป็นลักษณะของความพิศวงนี้ 3. The Tianzhu Mountain หรือภูเขาเทียนจื่ออย่างที่เราทราบกันดีว่าประเทศจีนนั้นนอกจากจะเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดในโลกแล้วที่ประเทศจีนยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอันน่าตื่นตาตื่นใจและสวยงามมากมายอีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาตินั้นมีมากมายหลากหลายไม่แพ้บ้านเราเช่นกันมันเป็นสถานที่ที่เชื่อว่าคอหนังฮอลลีวูดหลายคนต้องอยากลองไปเยือนสักครั้งในชีวิตนั่นคือภูเขาเทียนจื่อที่นี่เป็นสถานที่ต้นแบบของหนังเรื่องอวตารหนังที่สร้างความตื่นตะลึงในภาพฉากหลังและ special effect ที่งดงามตระการตามาแล้วภูเขาเทียนจื่อตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองอูหลิงหยวนในมณฑลหูหนานจุดสูงสุดอยู่ที่ 1,262 เมตรมีพื้นที่ทั้งหมด 67 ตารางกิโลเมตรการกำเนิดของความงดงามตามธรรมชาติของภูเขาเทียนจื่อคือการทับถมของหินตะกอนมากกว่า 318 ล้านปีหินที่ถูกกัดกร่อนจากทั้งน้ำและสายลมค่อยๆกลายเป็นหินควอตซ์ที่มียอดสูงนอกจากนี้การกัดเซาะยังสร้างชั้นต่างๆที่แบ่งเป็นชั้นๆอย่างชัดเจนซึ่งทำให้เกิดสีและรูปร่างที่แตกต่างกันไปตลอดหลายปีในขณะเดียวกันภูเขาที่อายุน้อยกว่าและถูกกัดเซาะน้อยกว่าก็จะกระจายตัวอยู่ทั่วส่วนที่เหลือของอุทยานซึ่งมีส่วนทำให้เกิดการก่อตัวของภูเขาที่หลากหลายและไม่เหมือนใครที่นี่ซึ่งอัศจรรย์เป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามเนื่องจากความงามและความน่าเหลือเชื่อของต้นกำเนิดของมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีหลายๆคนเชื่อว่าบางทีมันอาจไม่ได้สร้างขึ้นมาจากธรรมชาติก็เป็นได้ 4. Giant Causeway หรือทางเดินแห่งยักษ์สถานที่แห่งนี้ประกอบไปด้วยเสาหินบะซอลต์กว่า 40,000 แท่งขนาดเสากว้างกว่า 46 เซนติเมตรมีความสูงประมาณ 1-2 เมตรลักษณะตั้งแต่สามเหลี่ยมไปจนถึง 12 เหลี่ยมเกิดจากการเย็นตัวของลาวาเมื่อประมาณ 60 ล้านปีก่อนซึ่งสาเหตุที่ทำให้มันเป็นรูปร่างเลขาคณิตที่สมมาตรในขณะนี้นั่นเป็นเพราะเนื้อของหินบะซอลต์ของลาวาในบริเวณนี้มีความสม่ำเสมอกันเมื่อลาวาเริ่มแข็งตัวและมีการหดตัวขึ้นแรงหดตัวนี้จะกระจายไปอย่างสม่ำเสมอกันทั่วทั้งพื้นผิว และเกิดการแตกร้าวเป็นทรงเลขาคณิตที่สวยงาม ตามตำนานนั้นกล่าวว่านี่เป็นเส้นทางที่ยักษ์สองตนนั้นออกมาสู้กัน จึงได้ชื่อว่าเป็นทางเดินแห่งยักษ์ ผู้ที่เชื่อในเรื่องมนุษย์ต่างดาวนั้น ต่างออกมาให้ความเห็นว่าสถานที่ที่ชวนพิศวงแห่งนี้ มันอาจถูกสร้างมาเป็นเวลาอันแสนนาน จากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาก็เป็นได้ 5. หุบเขากอบลิน หนึ่งในสถานที่อันแปลกประหลาดในรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกา มันตั้งอยู่ระหว่างเมืองกรีนริเวอร์และแฮงสวิลล์ โดยในหุบเขาแห่งนี้มีหินฮูดูอยู่เป็นจำนวนมาก จนเรียกได้ว่าเป็นอาณาจักรแห่งฮูดูเลยทีเดียว ซึ่งผู้คนก็ได้ให้ฉายากับหินของที่นี่ว่า หุบเขาแห่งกอบบิน เนื่องจากหินมีลักษณะก่อตัวเป็นแท่งเตี้ย มีส่วนที่เป็นหัวใหญ่กว่าส่วนอื่น คล้ายกับรูปร่างของกอบลิน ซึ่งเป็นตัวประหลาดในเทพนิยาย มีรูปร่างเล็กคล้ายคนแคระ และมีลักษณะหน้าตาที่อัปลักษณ์ หินประเภทฮูดู ก่อตัวขึ้นจากการกัดเซาะของหินทรายที่เรียกว่าเอนทันตรา ซึ่งอยู่ระหว่างยุคจูราสสิกประมาณ 140 ถึง 150 ล้านปีที่ผ่านมา หุบเขาแห่งนี้ตั้งอยู่ติดกับทะเลสาบโบราณ หนึ่งในปัจจัยของการกัดเซาะและการตกตะกอนทำให้หินมีรูปทรงคล้ายกับตัวกอบบินรูปทรงแตกต่างกันไป หุบเขาหินกอบบินแห่งนี้ถูกค้นพบครั้งแรกโดยเหล่าคาวบอยท้องถิ่นที่กำลังตามล่าหาวัวพันเนื้อ พวกเขารู้สึกว่าดินแดนแห่งนี้นั้นแปลกประหลาดและมีความน่ากลัว ด้วยรูปร่างของหินฮูดู ซึ่งดูเหมือนกองทัพกอบลิน แน่นอนว่าสถานที่แปลกๆเช่นนี้ ย่อมมีทฤษฎีแปลกๆตามมาเช่นกัน อย่างทฤษฎีที่ว่าสถานที่แห่งนี้นั้นอาจถูกสร้างมาเพื่อบูชา หรือสักการะสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลกก็เป็นได้